สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับรีวิวนำเสนอรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นรถกระบะ Mazda สี่คูณสี่ไม่ทราบรุ่นเหมือนกันว่ารุ่นอะไร นี่เพื่อนๆดูคันนี้วางคานมาแล้วครับเป็นคาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ และที่สำคัญคันนี้แจ้งลงเล่นเป็นทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนเพลาขับเป็น วี เอ็กซ์ แปดสิบ ยกสูงใส่กล่องทุกอย่างครบ นะครับภาษีไม่ขาดต่อนะครับหกเจ็ด ทะเบียนโอนะครับเพื่อนๆ ดูรอบคันก่อนเลย พร้อมใช้งานครับ แล้วก็จะเป็นเกียร์ four เกียร์ slow เกียร์ high เกียร์ low ล็อกฟรีล็อกใช้ได้ทุกอย่างครับลองแล้ว test ระบบแล้วนะครับยางใหม่สี่เส้นล้อใหม่สี่สี่ล้อเลย ใครที่กำลังหารถแบบว่าที่คิดว่าคุณจะซื้อรถคันหนึ่งอะมามาวางคานแต่งนะอย่างนี้ตอบโจทย์กว่าเพื่อนๆเพราะเฉพาะวางคานทุกวันนี้รอหนึ่งปีค่าแรงกับค่าของก็ประมาณสองแสนแล้ว นะครับ นี่เอาไปคือไปพร้อมรบเลยพร้อมลุยนะครับเพื่อนๆภายในดีครับมีเครื่องเสียงกระจกไฟฟ้าสี่บาน พาลูกๆนั่งเล่นได้เลยนะครับ นี่ล็อกไว้ครับไอตัวแตมอยู่ในรถนะ
อยู่นี่จ้า มาแม่หนูอยู่นี่
รถนะลูก นี่ภายในก็สวยนะครับสะอาดนะครับเป็นกำมะหยี่เบาะกำมะหยี่ กระจกไฟฟ้านะว่าขึ้นลงใช้ได้ครับ มีนี่ snorkel โช้คนะครับ
แม่
โช้คโปร โช้คโปรมีฟรีล็อกมีทุกอย่าง นี่ยังไม่ได้ล้างนะเพื่อนๆนะก็สนใจก็มาทดลองขับขี่ดูก่อนได้นะครับ มาลองขับกันดูก่อนนะครับ รถอยู่บ้านโป่งราชบุรีนะเพื่อนๆนะ เอกสารครบนะครับ จัดส่งเรียบร้อยพร้อมขี่นะครับก็ผมเปิดราคาไว้ก่อนแล้วนะครับ ประมาณคร่าวๆนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาททำเองเกินนะเพื่อนๆนะลองจินตนาการทำผมดูนะครับวางคานก็สองแสนแล้ว ล้อยางก็เจ็ดหมื่นแล้ว ตามนี้นะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับฝากเบอร์โทรไว้เลยครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับ เจ็ด เจ็ด สาม เก้า ห้า สอง เก้านะครับ รถอยู่บ้านโป่งราชบุรีเพื่อนๆนะมาทดลองขับขี่ดูก่อนได้นะครับการันตีว่าถ้าคุณชอบสายลุยอ่ะคันนี้ถูกใจแน่นอนครับไม่ต้องรอนานได้ขับเลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับฝากเบอร์โทรไว้แล้วนะครับราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สนใจจริงก็โทรมาคุยกันดูนะเพื่อนๆนะ เอาไปเข้าป่าดู ลองดูแล้วจะรักนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็กลับสวัสดีครับ